สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับท่านก็คงจะเห็นหน้าปกคลิปที่ผมทำขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับหน้าปกคลิปนะครับ ที่ผมทำไว้แล้วก็ใส่ตัวหนังสือไว้ว่า เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแบบปกติหาง่ายราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทมีร้านรับซื้อ ใครมีอยากจะขายราคานี้ดูคลิปเลยครับนี่ก็คือหน้าปกคลิปที่ผมได้ทำขึ้นนะครับที่ทุกท่านได้เห็นได้เจอแล้วก็ได้เข้ามาดูคลิปในคลิปนี้นะครับแล้วก็สาเหตุที่ผมทำหน้าปกคลิปแบบนี้แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็เพราะว่าคอมเมนต์นี้นะครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆบางท่านนะครับผมได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามใต้คลิปวิดีโอของผมบางคลิปนะครับผมในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาให้ความรู้นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ก็มีอยู่ว่า ผมมีเหรียญห้าบาทแปลกเหรียญแบบรุ่นหนึ่งสลับเป็นแบบรุ่นหนึ่งดูที่พศผลิตเลยรู้แปลกจริงๆ ผมจะขายให้ หนึ่งแสน บาทเอาไหม ขายต่อได้นะมีร้านรับซื้อก็มีเพื่อนๆบางท่านก็ได้คอมเมนต์มาแบบนี้นะครับ ผมก็ได้ตอบกลับไปแล้วนะครับผม อ๋อผมไม่ได้รับซื้อหรือว่าขายครับ ผมให้ความรู้อย่างเดียวครับ ผมจะบอกให้นะครับ เหรียญที่พี่ว่ามาเป็นเหรียญดัดแปลงครับไม่มีราคาหรอกครับผม ผมก็ได้ตอบกลับไปแล้วนะครับผม ท่านก็คงจะเชื่อผมนะครับผม ซึ่งตามที่ผมได้อ่านดูคอมเมนต์นะครับผมผมรู้ได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับผมก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ถ้าบอกว่าดูที่พศจึงรู้นะครับว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ ส่วนจะแปลกยังไงนะครับผมเหรียญที่พี่ว่ามานะครับตามที่พี่เข้าใจผิดอยู่นะครับ ก็คือแปลกที่ว่าที่พี่บอกว่า เหรียญเป็นแบบหนึ่งสลับเป็นแบบหนึ่งนะครับผม ก็คือ เหรียญ ชนิดราคาห้าบาทแบบหมุนเวียนรัชกาลที่เก้านะครับก็มีสองแบบนะครับผม ก็คือแบบพระเศียรใหญ่และก็แบบพระเศียรเล็กนะครับ แต่เหรียญที่ท่านว่าแปลกนะครับผม ก็คือเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แต่ถูกดัดแปลงหางเลขห้าไทยนะครับผม ตรงปีพศที่ผลิตนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ แต่ถ้านำไปเจีย นะครับผม บริเวณหางเลขห้าไทยนะครับผม ก็จะกลายเป็นเลขสี่ไทยนะครับผม ก็จะกลายเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ซึ่งก็จะมีความแปลกจริงๆนะครับ แต่แปลกโดยการดัดแปลงมานะครับผม ซึ่งถ้าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เหรียญก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แต่ที่ท่านมีอยู่นั้น ที่ท่านได้งงแล้วก็เข้าใจผิดอยู่นั้น ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นแบบพระเศียรใหญ่ แต่ถูกนำไปเจียหางเลขห้าไทยออกนะครับผม ที่เป็นวงกลมนะครับผม ก็เลยกลายเป็นเลขสี่ไทยนะครับ ก็เลยกลายเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งปกติแล้วจะเป็นแบบพระเศียรเล็ก แต่กลายเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับผม นั่นแหละครับผม เหรียญแบบนี้นะครับผม ถ้าท่านใดมีอยู่หรือว่าพบเจอนะครับ ก็ให้รู้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ